เอาละครับ วันนี้เรามาลองทำอันนี้กันดีกว่านะ น้องอาเนียนะครับใน Spy Family นั่นเองนะ จริงๆแล้วก็น่าจะมีคนลองทำดูแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่เอกจะทดลองทำดูก่อนนะ โดยเอาตัวพี่ฝนนี่แหละมาทำ เนื่องจากอาเนียเนี่ยหน้าตาคล้ายๆพี่ฝนนะ พี่เอกเล็งที่ผมทรงนี้นะครับ เพราะว่าน้องอาเนียจะมีไม่รู้ว่าเป็นเขาหรือว่าเป็นหูเหมือนกันนะครับ ด้านบนแต่ว่าเป็นสีดำนะ อันเนี้ยจะไม่ไม่เหมือนเป๊ะๆนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วอาเนียผมไม่เชิงเป็นสีชมพูนะครับ ผมของอาเนียจะเป็นสีออกสีโอรสอะคือออกสีชมพูส้มๆอะเนาะ แต่ว่าเราไม่มีครับ <laughs> ไม่มีก็เอาใกล้เคียงสุดแค่นี้แล้วกันนะทุกคน เอาละ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยเราก็จะต้องออกไปแต่งตัวที่ที่โหมดเล่นเกมนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวขอปรับดูก่อนว่ามันสามารถใช้หน้าอย่างอื่นได้หรือเปล่า ไม่มีหน้าที่เหมาะนะครับ เพราะว่าหน้าที่เหมาะก็จะเป็นหน้าแบบอนิเมะ ซึ่งพี่ฝนเขาก็ใช้หน้าหมายเลขศูนย์เนี่ย ซึ่งมันเป็นหน้าแบบนั้นอยู่แล้วนะครับ เราก็ใช้แบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะ น่าจะ น่าจะโอเคแหละ เพราะว่าอันอื่นมันก็คงไม่ได้นะครับ อืม ส่วนลูกตาอันนี้น่าจะเป็นตาสีเขียวนะทุกคน ถ้าพี่เอกจำไม่ผิดตาจะเป็นสีเขียว แล้วก็ชุดนี่จะออกสีแบบดำๆนะครับ ดำๆ แล้วก็บางชุดจะมีสีอื่นปนด้วยนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราทดลองทำแค่นี้กันก่อนแล้วกันนะ มันไม่มีแล้วเนี่ยเห็นป่ะ ผมมันออกไปเป็นทางม่วงๆอ่ะ มันไม่สามารถใช้ได้นะครับ ก็คงต้องชมพูนั่นแหละ ชมพูเดียวนะครับ น่าจะได้อันนี้แค่อันเดียวนะ เอาเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนดีกว่านะครับ ว่าเวลาที่เราเอาไปปรับใส่เสื้อผ้าในเกมแล้วนะครับ ทำยังไงให้ตัวออกมาเล็กๆนะครับ แล้วก็เป็นเหมือนน้องอาเนียเนาะ จริงๆมันลดลงไปได้อีกนะครับ แต่ว่าพี่เอกจะใช้วิธีนี้เพื่อความง่ายแล้วกันนะครับ เวลาเราเอาไปใช้เราก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะทุกคน เอาละเข้าไปดูในเกมกันดีกว่า เอาละปรับชุดมาเรียบร้อยแล้วนะครับพี่เอกจะใช้เป็นสีดำกับสีทองแล้วกันนะ แล้วก็ให้เราไปกดที่เมนูแล้วก็กระโดดไปตรงนี้เลยนะครับ Promenade นะครับ อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ ก็คือไปที่สวน สวน สวน สวนอะไร <laughs> สวนสาธารณะแหละที่เขาแบบมีชายหนุ่มหญิงสาวไปเดินกันนะครับ จากนั้นให้วิ่งมาที่วงสีเหลืองอ่ะ เราจะกลายเป็นตัวเล็กทันที เป็นน้องอาเนียแล้วนะครับ จริงๆแค่นี้ก็โอเคแล้วแหละ สามารถเอาไปใช้เล่นได้แล้ว ใครจะเอาไปทดลองเล่นเป็นตัวละครตัวละครอย่างอื่นก็ทดลองดูได้เลยนะ แต่ว่าพี่เอกมาลองแต่งตัวดูเฉยๆนะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนจะแต่งเหมือนกันหรือเปล่านะ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาปรับสีตานิดนึง อันนี้จะเป็นตาสีออกเขียวๆนะครับ มันก็ชมพูได้เท่านี้ทุกคน มันไม่สามารถจะกลายเป็นชมพูแบบส้มๆ เป็นโอรสได้นะ ได้แค่ชมพูนี้ เอาละ ก่อนจะทำอะไรอย่างอื่นนะ ต้องเอาพี่เอกมาปรับเปลี่ยนนิดนึงนะครับ ก็แค่เอามาใส่สูตร เพราะว่าพี่เอกปรับไว้เมื่อวานเป็นฟอย เอ้ย ไม่ใช่เป็นฟลอย เป็นรอยนะครับ รอยหรือคนที่เป็นพ่อของอาเนียนั่นเองนะครับ เป็นพ่อซึ่งเป็น spy นะครับ แล้วก็มารับน้องอาเนียเข้ามา ใครไม่รู้อาจจะงงๆก็ลองไปดูหนังนะครับ แอนิเมชัน ไม่ใช่แอนิเมชัน อนิเมะนะครับ เรื่อง Spy Family ดูแล้วกันนะ อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับ แต่ว่าชอบส่วนตัวเลยนะ เรียบร้อยนะครับ ได้คุณพ่อรอยมาแล้วนะครับ แล้วก็น้องอาเนียนะครับ ส่วนชื่อภาษาอังกฤษเขาจะเขียนว่า เอ เอ็น วาย เอ นะครับ อ่านว่าอาเนียนะ <laughs> แต่พี่เอกอ่านตอนแรกเป็นอัญญานะ อ่ะไม่เป็นไรได้แล้ว คราวนี้พอเราได้มาแล้วนะครับ เวลาเอาคุณพ่อเดินจูงเนี่ย คือด้วยมืออ่ะ มือของของตัวอาเนียเนี่ย เขาเป็นเด็กตัวเล็กเนาะ เวลาที่เราจูงอ่ะ ตัวอาเนียก็จะตัวเตี้ยกว่าเวลาเดินนะครับ แขนก็จะหงิกๆงอๆนิดนึง ให้เราไปที่เมนูนะครับ แล้วก็เลือกที่ Pose Mode นะครับ จากนั้นก็มาปรับมือเอา อุ้ย จม โดยปรับตรงประมาณนี้นะครับ สามารถปรับตรงนี้ได้เนาะ ก็มันจะมีแบบตำแหน่งของตัวละคร ตำแหน่งของมือนะครับ ก็ลองปรับดู ปรับให้มันแบบโอเคนะ เวลาเราเอาไปใช้ก็จะได้ใช้งานได้ค่อนข้างเหมือน เหมือนจริง เหมือนเดินจูงมือจริงๆนะครับ ส่วนข้างล่างนะครับ ตัว x y z ตรงเนี้ยก็จะเป็นปรับเรื่องขององศานะครับ ปรับแกน x แกน y แล้วก็แกน z นั่นเอง บวกลบก็ลองขยับดู อย่าขยับเยอะนะครับ เดี๋ยวมันจะพลิกเข้าไปเยอะ เอาละ ก็ลองปรับปรับกันดูนะครับ สำหรับตรงนี้ เพราะว่าไม่สามารถบอกได้ว่าต้องปรับอะไรเท่าไหร่นะ แล้วแต่คนชอบนะครับ นี่ เดี๋ยวพี่ก็จะลองทดลองปรับดูให้ใกล้เคียงที่สุดนะ อันนี้มันเอาเข้ามาซุกในตัวแล้วไม่ใช่นะครับ ต้องขยับให้ดีๆนิดนึง อ่า ขยับมืออาเนียขึ้นมา แล้วก็ต้องขยับมือของพ่อฟลอยขึ้นมาด้วย ดูมือดิ <laughs> ทำไมแขนเล็กจังเลย โอเค ก็ขยับอีกนิดนึงนะครับ น่าจะโอแล้วนะ เดี๋ยวดึงขึ้นข้างบนหน่อยดีกว่า ข้างบน ข้างบน อันนี้ อ่า โอเค เหมือนเดินจับมือกันแล้วนะครับ นี่ แค่นี้เองนะ เราก็สามารถเอาไปวิ่งไปเล่นด้วยกันได้แล้วนะครับ ส่วนจะเอาไปทำหนังแอนิเมชันก็ไปจัดกล้องกันเอาเองนะครับทุกคน นี่เรียบร้อย พ่อฟอยกับน้องอาเนียนะครับ ส่วนอีกคนนึงก็เดี๋ยวค่อยไปทำคลิปหน้าแล้วกันนะ วันนี้เอาน้องอาเนียให้เสร็จก่อนนะครับ เวลาเอาน้องอาเนียไปยืนจับมือนะครับ มันก็จะทำให้อีกคนนึงอ่ะ เหมือนกับโดนดึงกระชากลงมา เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวตัวละครหลักของเราอ่ะ ตัวเตี้ยกว่านะครับ ก็จะต้องมาปรับตรงนี้เหมือนกันนะ ปรับตรงมือเหมือนกันนะ เพื่อให้ให้มือเนี่ยมันมีการขยับขึ้นไปให้ตรงตำแหน่งนะครับ ก็ไปที่ Pose Mode นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับการปรับตัวกับปรับตำแหน่งของมือนะ อันนี้ก็ลองเล่นกันดูได้นะครับ ไม่ยากเนาะ มันไม่ยากแหละ แต่ว่ามันใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ เอาละค่อยๆจับไปนะครับ พอจับได้ที่ก็ถือว่าใช้ได้โอเคนะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ อันนี้มันไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะ มันบางทีมันอาจจะแปลกๆไปก็ลองปรับดูใหม่นะครับ หรือไม่ก็กดออกก่อนนะครับ กด action ออกก่อนแล้วก็กดเหมือนกดเข้าไป hold hand นะครับ เพื่อจับมือใหม่ก็ได้นะครับ ถ้าเราปรับเสียเนาะ อันนี้เป็นเทคนิคนะครับ แต่ว่าระวังไว้นิดนึงนะครับ มันจะมีปุ่มใกล้ๆเขียนว่าปุ่ม Attack นะ อย่าไปเผลอกด Attack เข้ามานะครับ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาเอาได้นะ เพราะว่าบางทีพี่เอกนั่งทำคลิปอยู่ดีๆเนี่ย ทำมาต้องนานแล้วนะครับ แต่เผลอไปกดโดน Attack นะ ก็กลายเป็นว่าไปต่อยกัน แล้วก็มันทำอะไรต่อไม่ได้นะครับ บางทีมันต่อยกันไปต่อยกันมา ตัวละครของเราก็นอนอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ ก็คือตายนั่นเอง นี่ปรับเสร็จแล้วก็เดินได้แล้วเห็นไหม มันก็จะแบบเหมือนใกล้เคียงนิดนึงนะครับ สำหรับใครที่อยากเดินก็ไปกดที่ Walk Mode ก็เดินได้เหมือนกันนะครับ นี่แบบนี้นะ หรือจะกดเลื่อนลูกศรเดินนะครับ แต่ว่าดึงลงแบบช้าๆ มันก็จะคล้ายๆการเดินเหมือนกันนะครับ โอเคเลยเนาะ ตอนนี้น้องอาเนียก็สามารถจูงคุณพ่อลอยไปได้แล้วนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จสำหรับน้องอาเนียนะครับ ถามว่ามันเหมือนเป๊ะเลยไหม คงไม่เป๊ะนะทุกคน อันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือพี่เอกไปเปลี่ยนทรงผมให้เป็นทรงบ๊อบนะครับ แล้วก็ใส่หมวกนะ จากนั้นไปกดตรง Hair Accessory นะครับ แล้วก็ปรับขนาดตรงนี้นิดนึงนะ อันนี้จะไม่ใช่หูแมวนะครับ แต่ว่าจะใช้วิธีการเอาหมวกที่มันเป็นหมวกเหมือนหูแมวเนี่ย ลดขนาดแล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งให้ลงมาต่ำนะครับ อันนี้ก็จะเหมือนอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะ พี่เอกว่าแบบนี้น่าจะน่าจะเหมือนกว่านะ เหมือนกว่าในเรื่องของสีนะครับ แล้วก็ทรงผมนะ เอาละ ไปที่เดิมนะครับ ตรง Promenade นะครับ แล้วก็บินขึ้นไปนะครับ หรือจะวิ่งขึ้นไปก็ได้ พี่เอกถนัดบินมากกว่านะ อ่า แล้วก็มาเข้าตรงวงเหลืองๆนะครับ ก็จะได้น้องอาเนียตัวเล็กแล้วนะครับ นี่สวยเลย เป็นไง จากนั้นก็จัดตำแหน่งนะครับ เรียบร้อย ก็จะเป็นคุณพ่อที่อุ้มน้องอยู่แบบนี้นะครับ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดคอมเมนต์ให้พี่เอกด้วยนะ จะเป็นกำลังใจให้อย่างดีเลยจ้า บ๊ายบาย